ครับวันนี้ขายยางตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมวันอาทิตย์ครับ เที่ยวนี้ 3 ชั้นใต้รถอีกครับ เยอะนะ เที่ยวนี้ก็ น่าจะไม่ต่ำ2 ตัน
มันไม่ลงเลย
นี่ครับ เสียไผ่กับเฮ่งเจีย กำลังดันกันใหญ่ ลองดูเที่ยวนี้ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้
โอ้หน้าขึ้นเลยอะ
ลูกค้าได้รับ รู้ว่ามีเท่าไหร่โห
ยางไปนะพี่
แบนอะไรแล้วเติมไปตั้ง70เนี่ย
ก็ดูนี่
ไหน
นะ แก้มออกแล้วนะ
โอ้ โหยางพองเลยว่าเราเติมไป70พองเลย
ไปดูฝั่งโน้นนี่ มัดหลัง
มัดทั้งหลังอย่างเดียวพอละ ลองดูเนาะสำหรับลูกค้า
ปงมาแล้วไม่ได้ปิด
ที่ ทำยางระบบเจาะครับ ที่สวนสท.ณัฐ
ดัน
อำเภอบางทองพิษณุโลก
ข้างนี้ไม่ออกนะข้างโน้นนะ
เที่ยวนี้
มาติดประกงรถ
ยางหน้าหนาวก็จะได้มากเป็นพิเศษครับ
ปงรถอะกดดู ปงรถ
เดี๋ยว ให้สุดหล่อเขาสองคนมัดกัน
โอ้ไปมัดอะไรตรงนั้นเหรอ
โอเค
ข้างบนเลยข้างบนเลย
<laughs> เอากำลังเถียงกัน
นั่นเอาอีกแกมันจะอยู่ไหมนะ อยู่ กดเลยกด ไม่ลั่นเลยโอ้ เหล็กอะ
ฮะ เอ้าเหล็กอยู่ไหนอะ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาหาเหล็กก่อนครับ สวัสดีครับ